ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้องภาพแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของพ่อเพชรร้านไก่ย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้บ่ให้พลาดเป็นเด็ดขาดพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วนี่ม่านเสร็จแล้วสิละครับท้ายๆแล้วสิละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละรูปแบบแนวทางชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ละกะชุดโค้งสุดท้ายมื้อนี้ปล่อยทุกเม็ดเย็บทุกช็อตพลาดไม่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่สี่หรืองวดที่ห้านี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ทะลุแค่เทียดเจ็ดกว่าปีใหม่มานี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เลยนำพาแฟนคลับแฟนช่องมาย้ำโค้งสุดท้ายเพิ่นนำก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับบ่หลายสิย้ายห่างพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพาพี่น้องแฟนคลับ ไปตามตัวเลขแนวทางจากพ่อเพชรร้านไก่ย่างอุดรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับ ครับสวัสดีแอดมินครับสวัสดี
อย่างเป็นทางการ
เอฟ ซี ทุกท่าน
วันนี้พ่อผ่านพี่น้อง
ครับ
อืม
งวดว่าหันนี่
มาแล้ว
ญาติญาติจะได้ง่วง
มาแล้วเลขดังของพ่อเพชรครับ
โอ้
เลขดังของพ่อเพชรบ้านยางซอง
โอ้
ครับคนดังบ้านยางซอง
นี่หาฝากปิด
อ่า
<laughs> ป่าปิดพี่น้อง
ผู้ใดขึ้นมานี่ต้อง โอ้โหทุกคนเลยไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับเนาะ
ได้ ได้เวลาก็มาเยี่ยมยามถามข่าว
แต่ปีใหม่ไม่นี่มันหลุดจังหวะเนาะ
อ่า
ครับ
เคยได้ยินว่าพ่อเพชรพ่อเพชรเดินคือยังผู้เฒ่าเท่าเห็นมาฮอดแล้วพูดคนนุ่มๆอยู่ตัวนี่ว่าสันว่า
เออ
มันเป็นย่อมผมซื้อๆบอก
อ๋อ เออ
เอื้อนพ่อได้ไหมเจ้
<laughs> ได้เวลามาเยี่ยมยามถามข่าวกันกะ
เออ ครับผม
เอ่อ
จังหวัดเขาต่อตัวไหนฮะ
ต้องงวดเนาะวันงวดนี่มันเป็นงวดวันที่หนึ่ง
อ่ะ
มีนาเด้เนาะ
ครับผม
แม่น
โอ้
มีนาซึ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้ามากับมาก็พอดีล่ะ
ก็ปีใหม่พี่น้องคือทุกงวด อ่า
ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มน้ำสำราญแล้วก็สิบอกความกันให้ฟัง
ครับ
จังหวัดเท่าไหร่ตัวไหนฮะ
ต้องงวดเอ่อต้องงวดนี่มันเป็นสี่ห้าสาม
อืม
ที่มันหาสามกับหาศูนย์ที่ได้
อืมช่วงจังหวัดเนาะ
แม่นแน่เนาะครับ
แมนครับผม
อ่า ที่แน่ๆก็
อ่าถ้าจำไม่ผิด
หาสามสามหาเนี่ยตัวแดงๆนี่
อืม
อ่า
อ่า
ยังยิ่งขึ้นอยู่เลย
ตัวเห็นตัวแดงเครื่องนี่คือหาสามสามหาเนาะ
อ่า
ครับ
ครับผม
อันนั้นคือฝันตองวด
ครับมันขึ้น
ที่สี่ห้าสามนะ
สี่ห้าสามเนาะจังหวัด
แม่น
ตัดออกมาจะเป็น
ที่ห้าสามกับห้าศูนย์ที่หายไป
ครับผมแมน
อืม
เอ่อตองวด
มันขึ้นอยู่เลย
กับฝันฝันเห็นผู้ชายสามคน
แม่ง
ไล่ศูนย์ศูนย์แห้งไล่ไล่ผู้ยิ่งนั่นนะ
อ่าอ่า
อ่าล่ะมันก็ได้เป็นตีมันเป็นสี่ห้ สาม
อืม
กับผู้ชายสามคนนั่นก็คือ ตีเป็น หาเออตีเป็นหาศูนย์จังซี่นะ
ครับ แม่น
หรือว่าตีเป็น อ่าหา หาสามศูนย์บ่ยังไง
หรือสี่ห้านี่แหละเจ้
อ่านั่นล่ะ มันมีเลขตัว
มีเลขสามตัวนี่แหละ
สามตัวนี้นะ ซึ่ง เมื่อคืนนี่
มาแล้วพี่น้อง
ครับ
มันขึ้นอีกเจ้
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
เออ
มันมาฝันอ่าเกี่ยวกับ อ่ารถคันดำนี่ ที่ที่ถือมา หกหนึ่ง กับ สามศูนย์หกนั่นน่ะ
งวดงวดพญานาคขั้นพญานาคคือรถอ่ะ
แม่นแม่นมันมันมาฝันต่อต่อเนื่องรถคันคันนี้ล่ะ
อืม อืม
อ่า ฝันเห็นงูเขียวตัวเก่าล่ะ
เออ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 
โอ้
งูเขียวตัวเก่าล่ะมันพันอยู่ป้ายทะเบียนรถคันเก่านี่
อ้าวโทษ
มาอีกแล้วงวดตัวนั้นน่ะ
รถคัน
มันสิอยู่ระหว่างเลขสามกับเลขศูนย์น่ะ
เออ
มันพันอยู่หั่นล่ะ
โอ้
นะ
อืม
ปรากฏว่า
อืม
ในระยะเวลานั้นเห็นมันมีรถ รถสิบล้ออีกสองคันนี่แก่ขนมนมเนยอหย่างมา
เออ
เต็มรถมาจอด
เออ
ปรากฏว่าคือมาจอดนี่เฮียนเจ้าของน่ะแต่ว่ามันบ่แม่นหลังนี่เด้
เออเออ
นี่แม่นหลังหลังไหน เป็นเสาบักใหญ่ ที่มามาเนี่ยปรากฏว่าเขาเจ้า มาฉลองหยังสักอย่างหนึ่ง
บ้านเขาเนี่ย
แม่นคือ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 มันเป็นบ้านผมมันล่ะ
จะเป็นหลังนี่บ่ เออเออ
นั่นล่ะ
เขาเขามาฉลองสิ
คนขนมนมเนยเขามาฉลอง ยินดีนำ
สิบล้อสองคันเลย
แม่น
ปัดโต
ที่นี่ อ่า ก็ก็รับ รับไป
อืม
เทียบไป วันนี้มานอน นอนฝันใหม่อีกเด้
เออเออ
ฝันใหม่อีกรอบก่อนที่แจ้งนี่
ครับผม
ฝันเห็นปูแล้วตายแล้วเสียไปแล้วนะ
โอ้
ผู้ยิ่งคนที่เคยมาบอกเลขดูๆนั่น
เออเออเออ
อดีตที่ภรรยานั่นแหละ
เออเออเออ
ที่ อายุเราได้สี่สิบหกปีเด้แต่ว่าเรามากับลูกชายเรา ปรากฏว่ามาหากุญแจ กุญแจรถ อะไรล่ะกุญแจรถอีกคันหนึ่งทะเบียนสาม สองหนึ่งสาม
ที่มาเอามาเอาเลขมาเอากุญแจรถไป
แม่นมา
สิขับรถเป็นบ่ครับ
ฮะ
สิเอารถไปบ่
แล้วก็ อัน ศูนย์ปังปังมามาหาทะเบียนโอมาหาไอ้กุญแจ
อ่า
กุญแจพ่วง
อืม
กุญแจพ่วงรถคันนี้ฮะ
เอาละพี่น้อง เลขทะเบียนเลขกุญแจมีบ่น้อบัดนี้เนาะ
บาทนี้ เขาดึงเอาดอกเดียวดิ
นี่
อ่ะ
อืม
เนี่ยพ่วงนี่
โอ้
เออ
เออครับ
พ่วงนี่แหละมันหาย หาก็เห็นศูนย์ปังปังลูกชายเรา
มีเลขกุญแจ
ป่านนี้มันดึงเอาแล้วมันดึงเอา ว่ามันดึงเอาดอกนี่ล่ะ
อ่า
ดอกนี่หาอันเลขนี่นี่มันบ่มีแหม
เออ
ซึ่งรถคันนี้น่ะมันทะเบียนสองหนึ่งสาม
ครับผม
มันก็มาพันต่อเนื่องกับรถอันคันนั้นอันคันดำคือเก่าอีกแม่นบ่
อืม
เออ
สามแม่นบ่
เออเออแม่น
อืม
หั่นล่ะเนี่ย
อืม
มันเอาไปดอกเดียวเด้
เออ
ดอกเดียวเป็นผู้ชาย
เออ
โลกนะผู้ชายน้ำหาบ่
แม่น
แม่น้ำสีบ่
แม่นมาย้ำเลขเก่าๆเด้อพี่น้อง
อ่า มันมันกลับมาเป็นเป็นสี่เป็นห้า
อืม
เป็นสาม
มีสามมีหนึ่ง
โอ้
อืม
มีศูนย์คนตาย
อืม
อืม
แม่นบ่
แม่นแม่น
เนี่ยมันมันวนนี่เนี่ยจับใส่เอา
โอ้
อืม
จับใส่เอาว่ามันสิเข้ามาเลขตัวเก่าที่ตองหมดแม่นบ่
เออ
เนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ครับ เอา
กุญแจดอกหนึ่งมาหากุญแจรถคันคันนี้ ทะเบียนคันนี้กันมีหนึ่งทะเบียนก็ทะเบียนหยังก็
มัน
สองหนึ่งสาม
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 อืม
มาพันกันกับคันเก่า
ครับ
ตรงกันก็คือสามหนึ่ง
โอ้
ซึ่ง
เอามันตรง
ช่วงอ่าช่วงหัวค่ำนั้นฝันฝันว่าเขาเอารถสิบล้อแกะขนมนมเนยมาให้
อืม
ที่ที่อันเห็นอ่างูมันพันรถคันดำอยู่นั่น
อืมอืม
สามศูนย์หกหนึ่งนั่น
อืมอืม
อ่านั่นล่ะ
มาพันอีกแล้ว
แม่นที่รถคันที่มันเคยออก
ครับ
ที่เคยให้โชคมาตั้งแต่ปีใหม่มานี่
ศูนย์
อืมอืม
ศูนย์หกสามนี่กลับมาพันเลขสาม
อืม
ออกสามตัว
อืม
แม่น
อืม
วางไว้ไว้นั่นพี่น้อง
เออ
สามศูนย์หก
อ่า
เออ
ศูนย์หกสาม
เออ
อ่าบาดนี้มาเกี่ยวตัวใดอีก
เกี่ยวเกี่ยวระหว่างเลขเลขสามกับเลขศูนย์
ไอ้ยะ
โอ้
แต่ว่างวดนี้ผัดมาตัวเดียว
แม่นมาตัวเดียว
เออตอนตอนนั้นสามตัว
แม่น
อ่า
ครับมาสามตัว
อ่ามาเกี่ยวอีกแล้วพี่น้อง
พ่อเพชรตีเป็นอะไรก่อน
ผมว่าลอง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 คิดช่วยกันว่ามันเป็นตัวใดเพราะว่าตามที่ผมคิดว่ามันต้องมีมันต้องมีสาม
อืม
อืม
เลขนี่เนาะ
แม่น
มีสามมีสี่มีห้า
อืม
มีศูนย์
มันก็มีเลขตัวเก่าอยู่สอง
เลขตัวเก่าเนี่ย
มีหนึ่ง
สี่สามห้า
อืม
อ่า
สี่ห้าสามนี่ก็มีเลข
ที่เพิ่มเข้ามาก็มีมีหนึ่ง
อ่า
มีหนึ่งหนึ่งสาม
ก็มีหนึ่งสามมันก็มีแล้วอยู่นี่ก็ได้
อืม
อ่า
อ่า เพิ่มความว่าแค่หนึ่งตัวเดียว
เออ
หนึ่งกับหนึ่งก็เขาก็สิเป็นสามหนึ่งกว่าสี่หนึ่งกว่าห้าหนึ่งกว่า
แสดงว่าเรามาย่ำตัวเก่า
จะลืมเด้อว่า
ว่า
อ่าผู้หญิงคนนี้มานี่ เราสิมาให้โชคเสมอเด้อ
เออเออเออ
อ่า
ผู้หญิงคนที่เราเสียไปแล้วนี่
เออเออ
เรามานี่ เราสิมาให้โชคตั้งแต่สี่หกกับแม่นดิ
เออ แม่นแม่น
ครับผม
ไอ้สองศูนย์ศูนย์สองกับแม่นดิ
เออ
อ่า
เราสิให้โชคมาตลอดผู้หญิงผู้นี้
ครับ
ฮะไอ้พ่อเพชรตีเบิ้งเลยยกให้เบิ้งพี่น้อง เอฟ ซี
ฟันธงแล้วโค้งสุดท้ายมื้อนี้
รูปแบบแนวทาง
ฟันคักฟันแน่แต่ธงมื้อนี้ก็ได้
ก็คือตัวที่
อืม
พ่อเพชร มักชอบ
ครับ
อ่า
ในใจ
ก็เกี่ยวกับความฝันนี่เจ้
โตมักในใจ
อ่า
มักตัวใด
อ่า
ในใจนี่ล่ะเอา
เอา เขียนไว้แล้วบ่
ท่านนี่เขียนอันเก่านี่แหล้ว
อ่า
เก่าเฮานี่แหละ แต่ว่าสิมีเพิ่มตัวใดแนวนั่น
อ่ามีเพิ่มเติมบ่หรือว่าจะ
อันนี้คือตองวดเนาะนี่เนาะ
เออ
เออ
นี่มันเป็นเลขตองวดมันบ่
แม่น
อืม เลขตองวด แม่น
สุดตองหวัดได้เลยพี่น้อง
เพิ่มเพิ่มกับเพิ่มไอ้ เอ่อหนึ่งสามสามหนึ่ง
สามหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งสามสามหนึ่งสามศูนย์เป็นละ
สามหนึ่งทะเบียนรถสองคันตรงกัน
แม่นบ่เพราะว่าคันนี้มันงูมันพันอยู่คันนี้
อืม
ครับ
สามหนึ่งเนาะ
สุดท้าย
ครับผม
แต่ว่า อ่าเสียอย่างเดียวมันเหล็กมันหมดได้ร้อยมากคือช่วงต่องวด
อืม แต่ว่า
สุดร้อยมาแดงยังคือเลยจ้ะ
ตัวตัวร้อยมาแดงคือนี่คือ
นี่เลข
ห้าสาม แม่นบ่
ตัวใดวะ
นี่
อืม
ตัวสี่สี่หาสามนี่
ห้าสาม
ในได้เรื่องกันเด้สองตัว
ใช่ปะ
โอ้ห้าสาม
เออ
นี่
คือเห็น
เออ
นี่นี่
ชัดเจน
เออเออ
นี่
ตัวชัดเจนคือห้าสาม
แมน ครับ
อืม
เลขที่มันลอยมา
ครับ
อืมมาพันตัว
ตองวดเลยเนี่ยตัวนี้
อืม
เออ
ตองวด
เออแมนอยู่
ครับ
ก็เลยว่าผู้ยิ่งมา
ครับ
ผู้หนึ่งก็เลยเอาสี่ใส่เป็นสี่ห้าสาม สี่ห้าสามหรือว่าสี่ห้าห้าศูนย์ ว่าศูนย์มาแมันบ่
ครับ
อืม ที่มาก็มี พี่ใหญ่ที่มาของศูนย์ห้าสามสี่ห้าสามสี่ห้า
มัน มันขันมัน
สี่ห้าศูนย์
ไอไอฝันก่อนที่แจ้งนี่
เออ
ก่อนที่แจ้งนี่ แม่กับลูกมาเนี่ย
เออ
แม่แล้วเสียวเด้
เออ
เออ
อันบ่
เออ
แม่ก็น้ำสี่
เออ
แมน
ลูกอีศูนย์ปังปังมันลูกก็เป็นน้ำหารบ่
เออ
เออ
มันก็เข้าตัวหาศูนย์
แม่น
แมนเออ
กะหาศูนย์
อืม
แม่นบ่คือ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 กันกับตองวดเลย
เออ
แมน
อ่า แต่อันนี้ก็คือฝากไว้
เออฝาก
อ่า
ไปพิจารณาเอา
อ่าพิจารณา
เพราะว่างูมาเกี่ยว
ผู้เกี่ยวรถคันนั้นเด้ไอ้
อ่างู งูเกี่ยวทะเบียนรถ
อ่าอยู่นี่ตามศูนย์อยู่นี่เนาะ
ครับ
อืม
เนาะ
อืมแมน
อืม เอาตามนี้แหละพี่น้อง
ครับผม
โชคดีไม่ใช่ครับ
เอฟซี
อืม
ครับ
โค้งสุดท้ายฟันธงของพ่อเพชรมื้อนี้เนาะครับเนาะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือสามหนึ่งตัวเดียว
ฟันธง
แม่น
นอกนั้นเลขยังอยู่ตัวเก่าเบิด
จริง
อ่าอิงติงแต่ว่า เอฟ ซี ต้องไปตัดเหรียญสองตัวด้วยครับเด้อเพราะตัดให้แค่สองหางหนึ่งคือมีหาสามกับหาศูนย์กับสามหนึ่ง
ๆพี่น้องก็ไปตัดเอาสามศูนย์แล้วแม่
ครับอืมตัดสามศูนย์ตัดสี่ศูนย์
มีสี่หาไปอยู่นี่
มีครับเนี่ยสี่หาสามเนี่ย
นี่บอก
เออสี่ห้าศูนย์สี่ห้าสามแม่นหมด
แม่นตัวนี้
อ่า
พี่น้องไปตัดเอา
สี่ห้าสาม
ครับ
สามหนึ่ง
อ่าศูนย์หาสามก็มี
นี่ห้าศูนย์
หาศูนย์ก็มี
เอาตามนี้ละเอฟ
ครับผม
ซี
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคไปพิจารณาเอาเนาะ
ครับผมสุขมันร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ทางของพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ร้านส้มตำไก่ย่างพ่อเพชรอุดรครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่บ้านยังซ่องถึงจะปีใหม่ไม่มีพัสดุจักงวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้โชคให้มันอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ